ไปดูพี่โอมเลย วิ่งมาเลยค่ะ โอ้วิ่งเร็วมาก วิ่งเร็วมาก
โพนี่คิส
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่โพนี่ก็จะมาทำ สามสิบห้า กระบวนท่ากระโดดน้ำ ถ้าน้องๆอยากดูก็กดไลค์กันให้ถึงหนึ่งหมื่นไลค์และกด subscribe ให้พี่โพนี่ด้วยนะคะ กดแล้วก็ไปดูกันเลย
ท่าสไลเดอร์
ท่าสไลเดอร์
เป็นไง เป็นไงครับผม
มันกระแทกตรงนั้นน่ะ
ถ้าสวยงามมากเราไปดูภาพช้าครับ
ไป
ท่าฮิปฮอป
ท่าฮิปฮอปครับผม
โอ้โห
รถแมนโย ทำอะไรอะไรก็ไม่ได้พอตั้งใจ
ท่าสไลเดอร์คู่
ท่าต่อไปสไลเดอร์คู่ครับผม
ท่าวิ่งบนน้ำ
ท่าต่อไปท่าวิ่งบนน้ำไปดูพี่โอมเลย วิ่งมาเลยค่ะ โอ้โอ้ดูสิคะโอ้วิ่งเร็วมากวิ่งเร็วมาก
ท่ากระโดดสูงร้อยเมตร
ท่าต่อไปกระโดดสูงร้อยเมตรนู่น
โอ้โห
สูงมาก
สูงขนาดนั้นเลยครับ
ใช่ค่ะ
แค่นี้ไม่กลัวหรอกครับผมอ่ะ
แต่ขอเตือนน้องๆไว้ก่อนนะคะว่าห้ามทำตามพี่โอมเป็นความสามารถพิเศษของพี่โอมเท่านั้นนะคะน้องๆพี่โอมจะกระโดดแล้วนะคะทุกคนขอคนละหนึ่งไลค์กดมาเลยพี่โอมโดดเลยค่ะ
ขอเล่นนะครับผม ขอคนละหนึ่งไลค์ครับผม
กระโดดเลย
กดมาก่อนนะครับ
ค่ะ
กดแล้วยัง
กดแล้วกดแล้ว
กดแล้วนะครับผมครับผม
โอ๊ยกลัวตัวสั่นแทน
โอ้ย จริง
ใจเย็นๆพี่โอม อ้าว
ท่าลูกผู้ชาย
ไปก็ไปแล้ววะ น้ำมาแล้ว
เป็นไงคะ
เป็นยังไง
ทำใจเป็นชั่วโมง
เออ
ท่าสไลเดอร์อนุบาล
สไลเดอร์อนุบาล
อ่าจัดไปครับผม
จะมาอนุบาลตรงไหน
อนุบาลตรงนี้แหละครับอ่ะ
มันลื่นมากนะ
อ่ะโลโลโล ยายโอ้โห สุดยอดครับผม
ท่าเต้น
ท่าเต้นเข้ามา โอ้โห มันมากนะผมเต้นในน้ำไม่ดู
มองแทบ
ถ้าผมจะไม่ยุ่ง
ผมจะไม่ยุ่ง
ถ้าหันหลังกระโดด
ถ้าหันหลังกระโดดน้ำครับผม
ท่านั่งสมาธิ
เข้าถึงทำเลย ทำเลย ทำทันทีเลย
ท่ากระโดดตบ
ท่ากระโดดตบ
เอ้ยเข้าเลนเต็มๆเลย
ท่ากระโดดบนบานาน่าโบ๊ท
ท่ากระโดดบนบานาน่าโบ๊ทแม่
ไหนขยับมาดิเอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่ครับผมเมื่อกี้มันการทดสอบครับผมเอาใหม่เอาใหม่ต้องแบบเล่นเล่นอย่างนี้ก่อน เออ
พี่เอาแกล้งอะ
ท่ากระโดดไม่ใช่ต้องขี่ก่อนดิ โอ้ยนี่มันต้องขี่อย่างนี้ก่อน
เดี๋ยวก่อน แกล้งอีกแล้วอ่ะ
มันต้องขี่
พี่เอาจับแกล้ง
ขี่เหมือนบานาน่าโบ๊ทอ่ะมันมีที่จับอยู่เออ สำเร็จเลยครับทุกคน work สองครั้งละ ต่อไปครั้งที่สาม
ท่ากระโดดบนบานาน่าโบ๊ท
รอบที่สาม โอเคขยับไป กระโดดดีๆครับผมกระโดดเหมือนกล้วยกระโดดเหมือนกล้วยแล้วลิงลิงลิงทำลิงทำท่าลิงก่อน
มา
ทำท่าลิงก่อนเออ นี่ครับผม ถ่ายยังถ่ายยัง ถ่ายยังครับผม
ยังยังไม่ได้ถ่าย
ยังไม่ได้ถ่ายกระโดดใหม่ครับผม
ท่านักกีฬาทีมชาติ
ท่านักกีฬาทีมชาติครับผม
ขาเบิร์ก
ท่าซุปเปอร์แมน ท่าโอมยัง ท่าสไลเดอร์สูงที่สุดแบบผู้หญิง
สไลเดอร์ที่สูงที่สุด แบบผู้หญิงไปแล้ว
ท่าสไลเดอร์สูงที่สุดแบบผู้ชาย ท่ากลัว
ท่าต่อไปนะคะท่ากลัว นี่ก่อน <laughs> อันนี้กลัวจริงอันนี้กลัวจริงนะคะมาค่ะพร้อมหรือยังคะ
กระโดดพร้อมกันเลยครับผม
คนแบบว่าตัวสั่น <laughs>
จากมือพี่แล้วเราจะลอยไปด้วยกัน สองสาม
ขอโทษครับผม เย้
เย้
เย้หมดแล้วนะครับผม
เย้
ท่ากระโดดจากสไลเดอร์ยักษ์ ท่ายิ้ม
ท่ายิ้มเธอทำให้ฉันนั้นเอาแต่ยิ้ม ยิ้ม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 ฉันยิ้มทุกวันเพราะเธอเธอรู้ไหม
ยูฮูเป็นไงครับผม
ยิ้มเลย
ท่าตีลังกา
ต่อไปคือท่า ตีลังกาครับผมมา
มา โอ้โห
เราไม่ยอมแพ้ครับผม
นั่นไงตีลังกาลงไปแล้ว
โอ้โอ้
ตีลังกาลงไปแล้ว
อันนี้คือท่าตีลังกาพลาดครับผม
ท่าสไลเดอร์สวนสนุก
ท่าสไลเดอร์สวนสนุก
งานร่วมกัน
ไปเลย
เป็นไงครับผม
สนุกไง
สนุกครับผม
ท่าพุ่งเหลา
โอ้โห สุดยอดครับผม
ท่าม้วนหลังแบบผู้ชาย
ท่าม้วนหลังแบบผู้ชาย
จัดไปครับผมม้วนหลังบนโฟมแบบนี้เลย
ไปค่ะ อ่ะ
ม้วนคาโฟมเลยพาดที่โฟมเลย
ไม่ได้สิคะ
เอาทุกคนดู สวยงาม
ท่าม้วนหลังแบบผู้หญิง
อยากลองม้วนบ้างเดี๋ยวขอลองดู
อ่ะ พี่วันนี้จะม้วนหลังครับผม
ทำยังไงคะ
ม้วนเลยครับ ท่าอะไรครับผมเนี่ย
มันไม่ม้วน มันไม่ม้วนอะ
ท่าง่วงนอน
ท่าง่วงนอนครับผม
นอนเลย อันนั้นเขาเรียกนอนแล้วนะนะอ้า ลงไปแล้วนะคะ
ท่านินจา
ท่าต่อไปคือท่านินจาครับผม
ค่ะท่านี้น้องๆอย่าลอกเลียนแบบนะคะ
ท่าแดบแบบเด็ก ท่าปีนผา
พอแล้ว กระโดดได้เลย
โอ้เราต้องปีนให้สุดครับ เราต้องปีนโอ๊ย
อ้าว กล้องเปียก
ท่าปลาฉลาม
ถ้าปลาฉลาม baby shark จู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  เฮ้ยปลาฉลามลอยได้ เฮ้ยปลาฉลามว่ายน้ำไปแล้ว
ระวังระวังมาฉลามระวังมาฉลาม
ท่าลองตีลังกา
ต่อไปเป็นท่าลองตีลังกานะครับผม
น่าจะมา
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ใช่แล้วนะ
ท่าไอรอนแมน
ไอรอนแมนไอรอนแมนไอรอนแมน ไปแล้วนะครับผม
ตรงตรงหลังตรงตรง โอ้โห ทำได้ครับผม
ท่าแซลมอน
ท่าแซลมอน challenge ครับผม
แน่มาแบบแพ็คคู่
ปลาตัวที่หนึ่ง ก็กู้ก็กู้
เดี๋ยวกันนะ โอ้โห เดี๋ยวก่อนนะมันไม่ใช่ปลามันชัก มาปลาตัวที่สอง
ปลาตัวที่สอง
ปลาตัวที่สองจุกรู
ปลาหรือปลาหรือว่าไส้เดือน
ท่ารอปภ
รอปะพา อ้าว เฮ้ยพี่โอมหายพี่โอม
เฮ้ยนี่เฮ้ยนี่ไปไหน เอ้าเฮ้ย
พี่โอม
เฮ้ยนี่หายไปไหนเนี่ย
ทางนี้ ทางนี้
เอ้าหายแล้วเหรอโอ้โห มันอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ย
แล้วพี่โอมมาอยู่ตรงนี้ได้ไง
แปลกมากเลย อืม
สนุกไหมคะน้องๆ ถ้าน้องๆชอบท่ากระโดดท่าไหนก็คอมเมนต์มาบอกพี่โพนี่ใต้คลิปนี้เลยนะคะ ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์และกด subscribe ให้ด้วยวันนี้ลาไปแล้วบ๊ายบายค่ะ
เดี๋ยวพี่โอต้องว่ายน้ำไปที่นู้นกันนะครับผม
ไปค่ะ
ไปไป
ไป